เอาละครับกลับเข้ามาอยู่ในเกม Hero Master เช่นเคย เมื่อวานความเดิมตอนที่แล้วดูเหมือนว่าเราจะได้เจอกับปังนะครับ แล้วก็มีมิง มีฟง อาร์มิต้า มีดรสการ มี RCM แล้วก็มีดรพายัพ ทีนี้เหมือนเราจะต้องไปขออะไรนะ เป็น Data ปะไป BTS เหรอ มันมีคำสั่งเดียวอะ เหมือนเราจะต้องไปขอ Data จากตานะครับ เฮ้ย เราออกมาข้างนอกได้แล้วว่า ไอ้ต้าไม่ต้องมี Data เกม Hero Master แน่ๆ ไปลองขอยืมมาดีกว่า ใช่แล้วปิง บ้านไอ้ต้าอยู่ชั้นล่างฝั่งตรงข้ามเป็นร้านขายไอศครีมใกล้ๆนี่เอง ตรงข้ามเหรอ ถัดไปดิ เฮ้ย เอ้ยป้าแพทป้าแพทสวัสดีครับ คุยได้ด้วย ไงจะปิง จะไปเล่นข้างนอกเหรอ ฮะป้าแพท เล่นสนุกก็สำคัญนะ แต่ใกล้จะเปิดเทอมแล้วอย่าลืมทำการบ้านทบทวนบทเรียนด้วยนะ โอเคครับป้าแพท ขอบคุณที่สอนคนดูผมนะครับ ไปละ เอ้ยอ๋อเดี๋ยวอ๋อกล้องมันแพลน ปึ๊บ มิง ปิงปิง เรื่องเมื่อวานนี้พวกเราตาฝาดไปหรือเปล่านะ ดูเหมือนผู้ชายคนที่เข้ามาช่วยเราไว้น่าจะถูกจับไป ถ้ามันเกิดขึ้นจริงก็ไม่รู้ว่าป่านนี้เขาจะเป็นยังไงบ้าง ไม่ต้องกังวลไปดอกมิง ฉันคิดว่าฉันมีวิธีช่วยเขาแล้วล่ะ ปิงคงไม่ได้คิดจะทำอะไรเสี่ยงๆอีกใช่ไหมเนี่ย <laughs> ใช่แล้วมิง ฉันจะไปกอบกู้โลกไงล่ะ มิงมองมาแล้วมิงหันหน้าหนีเลย <laughs> ใครอ่ะ แฟนฉันอยู่ไหนเนี่ย เข็มรอมาตั้งนานแล้วนะ คนอะไรไม่รักษาเวลา สงสัยต้องกำลังจีบสาวอื่นอยู่แน่เลย อย่าให้เข็มจับได้นะ ขอให้เจอแฟนในไวนะครับ ไปละ ตรงนู้นน่าจะมีคนอยู่นะ แต่ไม่ไปดีกว่าไกลเกิน อันนี้ถัง เอ้ย มีหุ่นยนต์ ว้าว หุ่นยนต์โลกอนาคต ปิ๊บปุ๊บ สวัสดีครับ ผมคือหุ่นยนต์แจกใบปลิวรุ่นล่าสุด ช่วยรับใบปลิวไปสัก2-3ใบสิครับ ได้สิ ว่าแต่นายกำลังแจกใบปลิวอะไรอยู่ล่ะ ไม่รู้สิครับ ผมอ่านหนังสือไม่ออก งั้นเรามาเดี๋ยวอ่านให้ฟัง ต้องอ่านไหม Hero Master แน่นอนอันเนี้ยขายเกมนั่นน่ะ ขายเกมนั้นอ่านก็ได้ ใบปลิวนี่เขียนว่าขายเลหลังหุ่นแจกใบปลิวรุ่นใหม่ถูกมากติดต่อด่วนจำไปซื้อรุ่นตัวเมีย เอ้าไม่ใช่เหรอ โธ่พวกผมเพิ่งออกมาได้5 วันเองล้าหลังซะแล้วเหรอ เทคโนโลยีมันไวนะ นายต้องทำใจเจ้าหุ่นยนต์ มันบอกว่าด้านล่างใช่ไหมน่าจะฝั่งนี้ แล้วไปหลังหรือไปหน้าวะ ตรงข้ามน่าจะตรงไปนะ ร้านไอติมร้านไอติมเอ้าตรงนี้เอ้ยฟุก ตาไอ้ต้าอยู่ไหม ลงมาหน่อยดีมีเรื่องสำคัญนะ ยุ้ยอะไรวะไอ้ปิง มาตะโกนโบกเบกในบ้านคนอื่นแต่เช้าเลย เอานะมีเรื่องสำคัญไอ้ต้าแกเล่นเกม Hero Master ใช่ไหม ถามทำไมวะ ขอยืม Data Hero กันหน่อยดิ อยากได้ก็เล่นเองดิเขาเล่นฮิตกันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยขายเก่งนะฮะเดี๋ยวนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก เหินหน้าฉันจะไปช่วยคนแกควรจะภูมิใจนะ ไอ้บ้านี่เพี้ยน ไม่เชื่อเหรองั้นดูนี่ ปังออกมาโชว์ตัวหน่อย ปังออกมาแล้วอะ อะไรวะไม่เห็นมีอะไรเลย เอ้าทำไมต้าไม่เห็นแกล่ะปัง จริงๆแล้วระบบ RCM มันยังไม่สมบูรณ์น่ะคนทั่วไปที่ไม่ได้สวมคอนแทคเลนส์พิเศษมองไม่เห็นพวกเราหรอก อ้าวแล้วทำไมฉันเห็นล่ะ นั่นสิงงอยู่เหมือนกัน ไอ้ปิงแกเป็นอะไรวะอาการหนักแล้ววะพูดกับตัวเองก็ได้ ไปแล้วนะจะไปนอน เฮ้ยเดี๋ยวดิเอต้ากลับมาก่อนเอา Data มาก่อนดิอ้วนงง โอ้โหบุลลี่ ว่างๆไปหาหมอเช็คประสาทบ้างนะไอ้ปิงหมูนี่แกเพี้ยนๆไปว่ะ โดนด่าเละเลย เวรกรรมทำไงดีล่ะทีนี้ ไม่รู้สิ จริงด้วยไปขอไอ้ฟงดีกว่ามันก็เล่นเกมนี้เหมือนกันนะ เหมือนว่าครอบครัวไอ้ฟงมาได้มาจากเวียดนามเปิดร้านขายแหนมเนืองถัดไปนี่เอง อ๋อคือบ้านไอ้ต้าขายไอศครีม บ้านไอ้ฟงขายแหนม โคตรไทย ไทยจัดจัด ถัดไปก็เดินตรงไปใช่ปะ โหร้านค้าเยอะมากอะเอ้าตรงนี้ อันนี้แหนมเหรอทำไมเหมือนร้านสเต็กเลยฟงอยู่หรือเปล่าลงมาหน่อย สวัสดีครับปิงมีอะไรเหรอมาหาแต่เช้าเลย เราขอยืม Data ของเกม Hero Master นายหน่อยดิ ปิงจะไปทำไมล่ะ เถอะหน้าฉันจะไปต้องใช้น่ะ เราก็อยากให้ยืมนะแต่ว่า ตาเน่ะสิครับเมื่อคืนมันบอกให้เราใช้บอทช่วยมันเก็บเลเวล ปรากฏว่า GM Pro <laughs> โดนแบน เราหนีไม่ทันอยู่คนเดียวเลยโดนลบ Data หมดเลยโอ้น่าสงสาร อ้าวไอ้ต้า นึกยังไงเนี่ยอยู่ๆก็อยากเล่นเกมขึ้นมาไหนปิงบอกไม่ชอบเกมแบบนี้ไง เอาอย่างนี้เรามีบัตรเล่นเกมฟรี1 เดือนยกให้นายละกันลองเอาไปเล่นดูนะ ถ้าอยากรู้อะไรค่อยมาถามเราละกัน เฮ้ยเอาว่าไงปังเราบัตรนี้ไปสมัครเล่นเกมใหม่แล้วเอา Data ของฮีโร่มาใช้ได้ไหม ได้นะแต่ว่ามันต้องสร้างได้แค่ฮีโร่เลเวลต่ำๆ พวกนี้ยังไม่มีประสบการณ์เลยเอาไปสู้ไม่ไหวหรอก สงสัยนายต้องเอาไปเล่นให้เลเวลสูงๆก่อน พูดเป็นเล่นไปอย่างนี้จะใช้เวลากี่เดือนกี่ปีกันล่ะไอ้พวกเกมออนไลน์ที่มันยืดยาดจะตายชัก แหมปิง ไอ้ความยืดยาดเนี่ยมันหนุกนะเว้ย อย่างนี้นายแก้ไขข้อมูลฮีโร่ให้มันเก่งๆเลยไม่ได้เหรอ ไม่ได้หรอก ฉันทำได้แค่ดึงฮีโร่ข้อมูลในโลกคอมพิวเตอร์ออกมา จะเก่งหรือไม่เก่งขึ้นอยู่กับนายแล้วล่ะ มันต้องมีวิธีดิงั้นเรากลับบ้านไปลองเล่นก่อนละกัน เอาว่าอัปเกรดเป็นเด็กติดเกม ยูฮูผมไม่ได้ติดเกม อันนี้ทางลง เราขึ้น งอเฟี้ยวเงาะ เอ้ยยังไม่ดิ เราต้อง ทำตามกฎจราจรนะครับ แหมเป็นคนดีขึ้นมาเชียร์ ชีวิตจริงทำงี้ไหมเนี่ย <laughs> หยอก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  มีบ้างมีบ้างแต่ไม่บ่อย แหมตรงนี้คนจะเป็น ฟืบ แล้วสะพานทะอ้าวพูดถึงเจอเลย ทำไมมันฟุกเจอบ่อยจังวะ ชะแวบ บายแล้วนะเจ้าหุ่น บายนะพี่สาว ไปแล้วนะมิง ไปแล้วนะป้าแพท ฟืบ ดิฟโชว์ป้าแพทเรียบร้อย เฮ้ยผมอยากไปฝั่งนู้นน่ะ ร้านขายของเยอะมากเฮ้ยมีหุ่นยนต์ไปดีไหม ไปไม่ไปไปในเรื่องดีกว่า ขอโทษนะเจ้าหุ่น ฟ้าบกลับเข้าร้านเกม เรามาลองเล่นเกมนี้กันดีกว่า ว่าแต่ไหนเล่นเกมนี้เป็นหรือเปล่าปัง ฉันเป็นหุ่นฉันจะเล่นทำไมอะว่าแต่นายล่ะอยู่ร้านขายคอมพิวเตอร์ไม่เคยเล่นเลยเหรอ เออใช่ โธ่เด็กแบบฮีโร่อย่างฉันไม่เล่นเกมอย่างนี้หรอก ว่าแต่จะเล่นในเกมนี้ยังไงล่ะ ต้องหาแผ่นเกมมาลงหรือเปล่า หืม ปิง เชื่อละ ฮีโร่เลยเชยจัง คอมสมัยนี้น่ะ รันโปรแกรมทั้งหมดจากเซิร์ฟเวอร์กลางนะ ดังนั้นน่ะ นายแค่เอาบัตรเล่นเกมที่ฟงให้มาใส่เข้าไปก็เปิดได้แล้ว อุ้ย เอาว่าเกมในเกม เอาล่ะเกมติดแล้ว ขั้นตอนแรกนายต้องสร้างตัวนายขึ้นมาในเกมก่อน นายลองกด login ดู เฮ้ย เอาว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ต้องกลัว ตอนนี้เกมกำลังสแกน Data คร่าวๆของนายขึ้นมา เพื่อสร้างตัวนายขึ้นมาภายในเกมยังไงล่ะ เวลานายเล่นเกมนี้ นายจะรู้สึกเหมือนได้เข้าไปในเกมจริงๆ ในความจริงแล้วนายจะแค่หลับฝันไปก็เท่านั้น เฮ้ย เอาล่ะ เสร็จแล้ว ก่อนอื่นนายก็ต้องสร้างฮีโร่ขึ้นมาตัวหนึ่งเพื่อสู้แทนนาย ตอนเริ่มเกมนี้นายจะมีหินสำหรับสร้างฮีโร่แบบสุ่มอยู่หนึ่งอัน นายลองกดเลือกที่หินนั้น แล้วก็กดปุ่มสร้างฮีโร่ดู หลังจากนั้นก็ภาวนาขอให้ได้ฮีโร่ที่ดีมาแล้วกัน ทำเองนะ ฉันไปช่วยแล้ว สงสัยทำไม่ได้ชัวร์ <laughs> ใช่แล้ว ใช่แล้วปัง โอ้ย มี โอ้ย หินสีรุ้ง หินสีรุ้งข้างในมีตราสัญลักษณ์แห่งโอกาสใช้เรียกฮีโร่แบบสุ่ม map มิม โอ้ย หอคอยของเล่น ลับแลนคร เมืองบาดาล วิหารทราย เบลอะไรอะ เอนเกต เกตบอล อันนี้เราอยู่เกตบอลใช่ปะ ทางเข้าสู่โลก Hero Master จุดเริ่มต้นสำหรับนักผจญภัยทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราอัญเชิญก่อน รอแป๊บเดี๋ยวขอเชื่อมต่อข้อมูลก่อนได้ตัว เฮ้ยได้อะไรอ่ะได้นักเบส ผมได้ mage มาว่ะทุกคน ฮีโร่นักเวทที่รอบรู้ฉลาดเฉลียว เอาว่าตั้งชื่ออะไรดี ตั้งชื่อว่ามิลาน่า เนี่ย3บวก .a น่าจะเข้าใจกันดีนะ ยิงปิ้ว เฮ้ยนี่ไงทำได้แล้ว เก่งเหมือนกันนี่จำไว้นะเวลาจะสร้างฮีโร่ฉันจะต้องใช้หินพิเศษจากในเกมมาสร้าง เอาล่ะต่อไปก็ลองเลือกเข้า dungeon ดูเดี๋ยวจะสอนวิธีเล่นเกมให้ ไหนบอกหุ่นเล่นเกมไม่เป็นไงทำไมดูมากจังเออใช่ปิงสงสัยเหมือนกันเลย ฉันตอบวงจรหาเอาจากในอินเทอร์เน็ตนะสิ เนี่ยใช่เปล่า กดตรงไหนต่ออ่ะตรงนี้เหรอ เริ่มอ๋อ map เฮ้ยเข้าไปแล้วว่า เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเจอสัตว์ประหลาด เอ้ยตื่นเต้นจัง เกตบอล เฮ้ยเราเข้ามาในเกมแล้วอะโอ้ว้าวนี่มันฉากอะไรเนี่ย System ยินดีต้อนรับสู่โลกเกม Hero Master ที่นี่คือเกตบอลประตูสู่เกมออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุด ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นเกมครับ เอาล่ะนายจำสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้ไหม อ๋อนั่นมันสัตว์ประหลาดที่ฉันเคยเห็นเมื่อตอนเมืองเก่านี่ ตัวนี้จริงๆเป็นสุดยอดลูกกระจอกของเกมนี้เลยนะนายลองเอาฮีโร่ไปสู้ดู ได้รับแบบทับแบบที่หนึ่ง เดี๋ยวฉันจะแนะนำวิธีต่อสู้ให้ถ้าตัวนี้ยังสู้ไม่ได้คงไม่ต้องไปต่อแล้วล่ะ ง้อปังดูถูกด้วยเหรอ เดี๋ยวเจอกันปัง นี่วิ่งชนด้วยความมั่นใจ เริ่มการต่อสู้อ่ะ นี่เป็นการต่อสู้ครั้งแรกของนายนะฉันจะสอน basic ให้ โดยพื้นฐานแล้วฮีโร่และสัตว์ประหลาดทุกตัวจะมีเวลาของตัวเองอยู่ เมื่อเวลาเต็มฮีโร่หรือสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็จะสามารถโจมตีได้หนึ่งครั้ง เวลาของพวกฮีโร่จะถูกแสดงออกมาด้วยแถบสีเขียว นายสามารถเปิดเมนูเพื่อออกคำสั่งฮีโร่โจมตีได้ด้วยการกดปุ่มทิศทาง ประมาณว่า turn-based นะครับ ผลัดกันโจมตีฝ่ายไหนตายหมดก็แพ้ก่อนใช่ไหมหมูมาก ใช่หมูมาก เรื่องมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิ ตอนนี้ฮีโร่ของนายจะยังไม่เก่ง เพราะยังไม่มีประสบการณ์ต่อสู้ ดังนั้นนายจะต้องคอยช่วยเหลือฮีโร่ด้วยไอเทมต่างๆ วิธีก็ง่ายมากทุกครั้งที่เวลาของนายเต็ม นายจะต้องเลือกใช้ของได้หนึ่งอย่าง วิธีเข้าไอเทม วิธีก็ง่ายมากทุกครั้งที่เวลาของนายเต็ม นายจะเลือกใช้ของได้หนึ่งอย่าง วิธีเข้าเมนูไอเทมก็กดด้านซ้ายหรือขวาจากคำสั่งฮีโร่ ตอนนี้นายเพิ่งเริ่ม ดังนั้นฉันจะให้ระเบิดกับไอเทมเพิ่มพลังนายนะ ได้รับระเบิดแล้วก็ข้าวจี่ฟื้นพลังชีวิต ฉันแนะนำว่าอย่างงกใช้ไปเลยไม่ต้องกลัวหมด เพราะสามารถเก็บของพวกนี้เพิ่มได้จากไอคอนสีฟ้าในฉาก อ๋อ มีของให้เติมเรื่อยๆเหรอเอ้ยดีอ่ะ เอ้ย ปังขอบคุณนะ นี่เป็นสไลด์สรุปวิธีการต่อสู้โดยรวม Battle Tutorial เอ้ย ตัวแดงๆคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวมีฮีโร่ใหม่มาใช่ไหมอ่ะ เอาว่า เอาล่ะหลักๆก็มีแค่นี้นะนายลองสู้ดูละกันรับรองไม่ยากหรอก รอตั้งนานเอาล่ะลุยเลยฮีโร่ปิงมาแล้ว เฮ้ยมีอะไรมั้งเนี่ย เฮ้ยเรา เล่นไงวะทุกคน กดปุ่มขึ้นตัวไหนเนี่ย มันบังคับใช้ไอเทมเหรอ ดับเบิลหนึ่งลูก ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นักพลังโจมตี40ปุ๊บ ตุ้ม ฮะชนะแล้วเหรอ มันบังคับใช้ไอเทมเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ ได้รับแว่นมองทะลุ ไอเทม Data ฟังคำอธิบาย สักหน่อยก็ได้ เอาล่ะฉันจะอธิบายเรื่องไอเทมของต่างกันเลยฟังตั้งใจฟังให้ดีล่ะ นี่เป็นวิธีใช้หน้าต่างไอเทมแบบคร่าวๆ อ๋อโอเค หลักๆแล้วไอเทมในเกมจะถูกแบ่งเป็น6ชนิด ชนิดแรกสู้ เหมือนข้าวจี่หรือระเบิดเมื่อกี้ใช่ไหม ปิงเรียนรู้ไวดีอะใช่ ไอเทมที่นายสามารถใช้สู้ด้วยจะมีทั้งหมด18อย่างซึ่งแต่ละอย่างจะมีความสามารถต่างกันไป ว้าวฉันอยากเห็นทั้งหมดแล้วสิมีอะไรบ้างตอนเรียกระเบิดออกมานี่มันเท่จริงเลยอะเหมือนเบนเทนเลย ไอเทมชนิด2ไอเทม เป็นพวกฮีโร่เหรอ นายสามารถใช้ของเหล่านี้ระเบิดความสามารถของฮีโร่ต่างๆได้ที่หน้าต่าง skill อ่านรายละเอียดที่เอาไว้คำอธิบายนำหน้าแล้วกันนะ ไอเทมชนิดสุดท้ายชนิดที่6 key item เป็นไอเทมชนิดสำคัญที่ใช้ภายในเกมปกติแล้วนายจะไม่สามารถทิ้งหรือขายพวกนี้ได้ ถ้านายอยากฟังคำอธิบายนี้ใหม่ก็กดใช้ไอเทม Data ในหน้าต่างไอเทมนะ โอเคโอเครีบไปหาไอเทมอื่นกันดีกว่าฉันอยากเห็นแล้วมีอะไรบ้าง ไอเทมตัวไออ๋อนี่ไง โหแบ่งหมวดหมู่ชัดเจน ดีอะ อันนี้ได้อะไร อัศวินขึ้นจะมี skill เปิดให้อัพนะครับตามนี้ ปาร์ตี้ จัดกลุ่มและยืนในบนสนาม เพิ่มและสับเปลี่ยนฮีโร่ได้ที่ไอคอน ถึงกองหน้าแนวหลัง อ๋อก็คือ สรุปโดยรวมก็คือว่าจัดตำแหน่งทัพนะครับ เหมือนปกติระบบทั่วไปนะเป็นระบบปาร์ตี้ นี่ไง จัดตำแหน่งทัพหมดเลยแล้วก็อาวุธ โอเคดูเรื่อง เรียนรู้อย่างรวดเร็วเกตบอลส่วนที่1ลุย ที่เกตบอลนี่น่ะนอกจากจะเป็นที่ฝึกสำหรับผู้เริ่มต้นแล้ว มันยังมีความสำคัญที่พิเศษอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือในนี้น่ะจะมีอัญมณีที่ใช้สำหรับเรียกฮีโร่กระจายอยู่ตามจุดต่างๆ หมายความว่าถ้าเราหาอัญมณีพวกนี้เจอ เราก็จะสามารถเรียกฮีโร่ออกมาได้หลายตัวสินะ ดีละงั้นเราตามเก็บอัญมณีพวกนี้มาเยอะๆเลยดีกว่า ใช่การมีฮีโร่หลายๆตัวจะทำให้นายสู้ได้ง่ายขึ้นแต่ระวังไว้อย่างหนึ่งนะ นายสามารถเรียกฮีโร่ออกมาสู้ได้จำนวนจำกัด และเฉพาะฮีโร่ที่อยู่ในสนามต่อสู้เท่านั้นที่จะได้รับค่าประสบการณ์เมื่อการต่อสู้จบลง แสดงว่าไม่รวมที่ตายใช่ไหมอะ แหมยุ่งยากจังแฮะ จริงๆนายไม่ต้องสู้กับพวกนี้ทุกตัวก็ได้นะนายสามารถเดินหลบพวกมันได้ถ้านายระวังไม่ให้พวกมันเห็น ฉันอธิบายทุกอย่างครบหมดแล้วถ้าผ่านด่านนี้ได้เขาเรียกฉันนะขอตัวไปนอนต่อละ โอ้โหปังจะมานอนอีกเหรอ ขี้เศร้าจริงๆเลย เฮ้ยไอตัวด้านหน้า ผลไฟไหมวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ปังบอกว่ามีอะไรนะมีผลึกฮีโร่ใช่ไหม ผลึกฮีโร่ที่มันใช้เรียกฮีโร่ได้อะหยุดไหมโอ้ยมันเห็นมันเห็นฟึบ หนีหนีจุกจุก อุ้ยเก็บ item เก็บ item ไม่เอาไม่เอาเราไม่มีเรื่องฟึบจุกจุก นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ <laughs> เอาว่าจุกจุกจุก step ที่หนึ่ง ชึบชับชึบคล่องแคล่วว่องไว เฮ้ยโดนปะเนี่ยไม่โดน เฮ้ยเอาว่าหลบได้หลัง หลบได้อย่างง่ายดาย หรือต้องไปด่านต่อไปวะ ก็ไหนปังว่ามี item หลบ คือปังบอกว่ามันมี item อะไรนะ ที่เป็นหินเรียกฮีโร่อะอยู่ตาม map ใช่ปะมันบอกว่าไม่ต้องสู้ก็ได้ก็คือผมหลบมาแล้วทำไมไม่มีอะ ปังโกหกปะเนี่ย ตรงไหนเนี่ยเอ้ยแดงๆคืออะไร แดงๆเอ้ย เราเจอว่ะ เฮ้ย เก็บ เอ้ยได้รับหินตาสีแดงนี่ไง นี่เป็นหินสำหรับสร้างฮีโร่นักดาบนะ ฮีโร่นักดาบเนี่ยเป็นฮีโร่ตัวแทนสัญลักษณ์ความกล้าหาญเด่นทั้งในด้านพลังโจมตีและป้องกัน เป็นเหมือนเสาหลักของกลุ่มเลยจริงเหรอปัง นายสามารถสร้างฮีโร่เพิ่มได้เมื่อออกไปนอก dungeon และไปที่หน้าต่างสร้างฮีโร่นะ แจ๋วเลยกองทัพปิงจะมีสมาชิกเพิ่มแล้ว อ๋อเวลานายสร้างฮีโร่ใหม่อย่าลืมใส่เข้ามาในปาร์ตี้ด้วยล่ะ แจ๋ว ออกตรงไหนวะ มีปุ่มให้ออกไหมอะ ฟึบ สักแมตช์ก็ได้มา เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมีสองตัว เดี๋ยวนะ ระเบิดไปหนึ่งลูกชแวบ ปิ้งปอง เสียงร้องเหมือนแมวเลยจะบ้าไหมเนี่ย อีกลูกนึง ระเบิดหมดแล้วอะ ปิ้งปองตูม สัตว์ประหลาดชื่อกิบกิบ อันนี้ เฮ้ย อย่าไปยุ่งกับฉันฟึบ ไม่ยุ่งด้วยหรอก อย่า เอาว่า เก็บได้เยอะจัดๆร่ำรวยอูฟู่ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะเอ้ย ไอตัวนี้วิ่งตามเราไม่ทันไอตัวมีปีกอะทันตัวเดียวแต่เราต้องแบบ เอาซ้ายหักขวาฟึบนี่นะ ชแวบชแวบ คือถ้าเราสู้หมดมันจะเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมพยายามแบบเดินเนื้อเรื่อง จะได้มีเนื้อเรื่องดูกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวฟาร์มอะไรเดี๋ยวผมมานักรอบก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่ไหวก็จะแวะฟาร์มก่อนโอ้โหเยอะมาก ทำ มาฟึบ จุก จุกแบบ 300% นี่เนี่ย เย้ย ฮึบ เฮ้ยโอ้จุกเอ้ยได้ด้วยเฮ้ย เฮ้ยหินเฮ้ยสีแดงเราเจอแล้วเราเจอแล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเฮ้ยอย่านะ คุณหลวงพ่อโกย <laughs> คุณหลวงพ่อโกยมันคืออะไรวะ เฮ้ยผมได้หินอีกแล้วคุณผู้ชม เอาว่าหินตาสีเขียว นี่เป็นหินสำหรับสร้างฮีโร่นักธนูเป็นฮีโร่ที่บ่งบอกถึงความแม่นยำเที่ยงตรง ฮีโร่ตัวนี้สามารถจู่โจมศัตรูได้รุนแรงแม้จะอยู่แถวหลัง จริงปะเนี่ย โจมตี critical ถ้าใช้ดีๆฮีโร่ ถ้าใช้ดีๆฮีโร่นักธนูจะเป็นฮีโร่ที่โจมตีรุนแรงที่สุดในกลุ่มเลยนะ เอาว่า archer ตัวทำ damage วุบ จุก <laughs> ไม่ได้กินหรอกโอ้โหสองตัวอุ้ยสองตัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยตามขยงตามขยงฟึบฟึบฮึบชาฮึบชา อ๋อซิกแซกซิกแซก ชึบ วิ่งเป็นปลาไหลเลย อึ๊บไม่ได้กินหรอกนี่แน่นี่แน่ นี่นี่ เอาว่าผ่านฉลุย โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันจะโดนซะแล้ว เดี๋ยวนะ คือเราสร้างปาร์ตี้ตรงไหนอะ เดี๋ยวผม คือเรากลับไปโลกจริงยังไงอะ เนี่ยคุณผู้ชม คือผมจะ summon น่ะหรือผมต้องตายก่อนวะ มันได้มีปุ่มกลับไปโลกจริงเลยนะจริงๆ โอ้ยไม่ดี เราให้ mage อยู่ตัวเดียวไม่ได้เฮ้ยเราเจอหินตรงนู้นเฮ้ย วิ่งเพื่อหินเพื่อหินปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่ามายุ่งกับฉัน แกอย่ามายุ่งกับฉัน เฮ้ยผมเจอหินผมเจอหินผมเจอหินอีกแล้ว ปุ๊บโอ้ยอย่ามายุ่งกับฉัน <laughs> อย่ามายุ่งกับฉัน อย่าปุ๊บปุ๊บเออจะได้อีกแล้ว หินตาสีน้ำเงิน นี่เป็นหินสำหรับสร้างฮีโร่ทหารเป็นตัวแทนความอดทนเอาว่า ฮีโร่ทหารเนี่ยเป็นฮีโร่ที่เด่นด้านพลังป้องกันมากที่สุดและยังมีท่าที่ทำให้โจมตีรุนแรงได้ตามความเสียหายที่ได้รับอีกด้วย คือ สะท้อนเหรอเฮ้ยดีอะ เจ๋ง งั้นฮีโร่ตัวนี้ก็เหมาะจะเป็นกองหน้าคอยปกป้องเพื่อนๆแถวหลังใช่ไหม อือใช่เลยฉลาดกันนะนี่ โอ้เดี๋ยวปิงมันด่าเราหรือปิงมันชมวะเอ้ยปังมันด่าหรือมันชมชแวบ หุ่นหลวงพ่อโกย ไปทำอะไรวะ ตรงนู้นมีอะไรไหม โอ้ยต้องมีแล้วล่ะมีสัตว์ประหลาดเฝ้าต้องมีแล้วล่ะ โอ้ยนี่ไง หินตราสีขาว นี่เป็นหินสำหรับสร้างฮีโร่นักบวชเป็นตัวแทนของความรักและความอ่อนโยน ดินพันฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่ตัวเดียวที่สามารถใช้พลังเวทมนต์คืนชีพพลัง โอ้ยคืนชีพ ว้าชักเรื่องไม่ถูกแล้วดิว่าจะใช้ฮีโร่ตัวไหนดีฟังแล้วดูงงเก่งทุกตัวเลย ฮีโร่ต่างๆจะเก่งหรือไม่เก่งยังไงก็อยู่ที่การใช้งานของนายแล้วล่ะใจเย็นๆเดี๋ยวพอผ่านไปนายจะเข้าใจเอง รูปนี้ควรจะเป็นปังไม่ใช่เหรอ แหน่บักนะเนี่ย ฟึบ ชึบ ไอ้จ้ะฮึดจ้ะ นี่มันเกมหลบสัตว์ประหลาดนี่หว่า อย่าไม่เห็นนะไม่เห็นโอเค อุ้ยมีสองตัว มีสองตัว ฮึบ จบแบบ อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน เฮ้ย เมื่อไหร่เราจะออกจาก Great Wall ได้สักทีเนี่ยผมอยากสร้างปาร์ตี้แล้วนะ ฟึบ เฮ้ยเราเจอบอสอะทุกคน เฮ้ยจุด warp safe zone โอเค แก้ว โหหินเยอะมากหินเยอะมาก แบบทัพแบบที่สองเฮ้ยนี่เป็นรูปแบบการจัดการทัพแบบที่สองนี่ รูปแบบนี้จะสามารถจัดให้มีฮีโร่กองหน้า2ตัวและกองหลัง1ตัว เรากดแบบหน้าต่างปาร์ตี้ได้ใช้ดูนะน่าจะเป็นรูปแบบทัพที่มีประโยชน์มากรูปแบบหนึ่งเลยล่ะ อ๋อนายยังสามารถกดปุ่มซ้ายขวาเพื่อเลี่ยงไปมาระหว่างการต่อสู้แบบทัพที่จัดไว้ในฉากได้อีกด้วยนะ โอ้จริงเหรอโอ้ผมยังไม่ทันได้คิดเดี๋ยว ขอคิดก่อนไม่ได้เหรอ เอ้ยเราเลี่ยงไม่ได้เหรอ เฮ้ยปังไอตัวอ้วนดำๆที่หลับอยู่นี่มันตัวอะไรอะ ไอตัวนี้น่ะมันชื่อก๊อกก๊อกมันเป็นหัวหน้าสัตว์ประหลาดในฉากนะ ฮะหัวหน้าเหรอ เผอิญมันขี้เซามากตอนนายไม่เข้าไปใกล้มันก็ไม่ตื่นหรอกดีดีดี ไอตัวนี้ขี้เกียจใครบางคนแถวนี้เลย <laughs> ใช่แล้วปิงขี้เกียจเหมือนใครบางคนใช่แล้ว ดีละงั้นเราอ้อมหลบมันไปเงียบๆดีกว่า นั่นน่ะสินะ ฮีโร่ฝึกหัดอย่างนายน่ะคงสู้มันไม่ได้หรอก <laughs> ฟังด่าเราด้วย ว่าไงนะนายว่าฉันสู้มันไม่ได้เหรอ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ย ไอ้ปิง ไม่ถามกูสักคำเลยนะ คือเราใช้ระเบิดได้ไหมวะ แว่นนี่ทำอะไรอะ มองเห็นพลังของศัตรูได้ ใช้ผิดวิธีการเป็นตากุ้งยิง ผู้พัฒนาเกมเขาเข้าใจใส่รายละเอียดดีนะ เพราะว่าแว่นมันชื่อมองทะลุไง อ๋อหลวงพ่อโกยเอาไว้หนี ถ้าใช้บนสนามสามารถแบบ วับกลับห้องปิงได้ วิธีกลับห้องอยู่ตรงนี้แหมไม่รู้อะ เราสู้มันได้ไหมวะ ผมลองปาระเบิดดิ ก๊อกก๊อกตื่นแล้ว อุ้ยโดนสี่ โดนสี่เฮ้ยสู้ได้เนี่ย สู้ได้ก็แย่แล้ว <laughs> ปิงอย่าเพิ่งยอมแพ้สินายอยากเป็นฮีโร่ไม่ใช่หรอ เพลงดราม่าเฉย ว้า game over ซะแล้วดิ ก็นายนะประมาทเกินไปดีนะที่เป็นแค่ในเกมอะ ถ้าเราสู้กันอยู่ข้างนอกแล้วก็นายโดนด็อกเตอร์สกายจับไปทำเป็นลูกชิ้นแน่ เสีย1 PE โอ้ยเสียค่าประสบการณ์ด้วยอ่ะ